เรื่องขุนแผนแห่งทุ่งไหหิน
ณ ทุ่งไหหินอันกว้างใหญ่ไพศาลกลางใจเมืองไทยที่งดงาม มีชายหนุ่มรูปงามนามว่าพลายแก้ว เขามีรอยยิ้มที่อบอุ่นและเสียงหัวเราะที่สดใส เป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน พลายแก้วใช้ชีวิตเรียบง่าย ช่วยชาวบ้านทำนา จับปลาในลำคลอง และเล่านิทานสนุกๆยามค่ำคืน ทุกอิริยาบถของเขาล้วนมีเสน่ห์ดึงดูดใจ ที่บ้านของพลายแก้วมีมาลีภรรยาคนแรกของเขา มาลีเป็นหญิงสาวจิตใจดี อ่อนโยนและดูแลบ้านช่องได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เธอรักพลายแก้วสุดหัวใจ วันหนึ่งพลายแก้วเดินทางไปอีกหมู่บ้านเพื่อช่วยงานบุญ เขาได้พบกับบุหงา หญิงสาวสวย ตาคม บุหงาเป็นคนร่าเริงและชอบการผจญภัย บุหงาตกหลุมรักพลายแก้วในทันที เช่นเดียวกับที่พลายแก้วรู้สึกประทับใจในความสดใสของเธอ ไม่นานนักพลายแก้วก็ตัดสินใจพาบุหงากลับมาที่บ้าน มาลีตกใจเมื่อเห็นพลายแก้วพาภรรยาอีกคนกลับมา แต่ด้วยความรักที่มีต่อสามี เธอจึงยอมรับบุหงาเข้ามาในบ้านอย่างเงียบๆ แม้ในใจจะรู้สึกหวั่นไหว ในช่วงแรกมาลีและบุหงาต่างก็พยายามปรับตัวเข้าหากัน มีบ้างที่เกิดความอึดอัดใจ แต่พลายแก้วก็พยายามทำหน้าที่สามีที่ดีของทั้งสองคน พลายแก้วแบ่งเวลาให้ทั้งสองอย่างเท่าเทียม เขาช่วยมาลีดูแลสวนครัวและพาบุหงาไปเที่ยวตลาดน้ำ ทั้งสองต่างก็ได้รับความรักจากเขา วันหนึ่งพลายแก้วเดินทางไปช่วยงานบุญที่วัดในหมู่บ้านถัดไป ที่นั่นเขาได้พบกับสร้อยฟ้า หญิงสาวผู้มีกิริยามารยาทและชอบการร่ายรำ สร้อยฟ้าตกหลุมรักในความใจดีของพลายแก้ว และพลายแก้วก็หลงไหลในความอ่อนช้อยของเธอ ไม่นานนักสร้อยฟ้าก็ตัดสินใจมาใช้ชีวิตร่วมกันกับพลายแก้ว การมาของสร้อยฟ้าทำให้บ้านของพลายแก้วมีสีสันมากขึ้น มาลีและบุหงาแม้จะแปลกใจแต่ก็พยายามทำความเข้าใจและต้อนรับสมาชิกใหม่ พลายแก้วพยายามแบ่งเวลาและความรักให้ทั้งสามคนอย่างยุติธรรม เขาสอนสร้อยฟ้าให้ทำนา และยังคงดูแลมาลีกับบุหงาอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของพวกเขาดำเนินไปอย่างมีสีสัน มีทั้งเสียงหัวเราะ และบางครั้งก็มีความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆ แต่พลายแก้วก็เป็นศูนย์กลางที่เชื่อมโยงทุกคนไว้ด้วยกัน วันหนึ่งพลายแก้วเดินทางไปตลาดใหญ่ในเมือง เขาได้พบกับแก้วตา หญิงสาวผู้ร่าเริงและฉลาดหลักแหลม เธอเป็นแม่ค้าขายขนมไทยที่แสนอร่อย แก้วตาหลงเสน่ห์ในความอบอุ่นของพลายแก้ว และพลายแก้วก็ประทับใจในความสดใสของเธอ ไม่นานนัก แก้วตาก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใหญ่แห่งทุ่งไหหิน
เรื่อง ดอกมะลิกับแสงจันทร์
สวนเล็กๆยามค่ำคืน มีดอกมะลิตูมดอกหนึ่ง รู้สึกเหงาเพราะมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืดมิด มะลิอยากเบ่งบานแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะไม่มีแสงแดดที่สดใสเหมือนตอนกลางวันเลย ทันใดนั้น คุณตาหิ่งห้อยตัวหนึ่งก็บินผ่านมา แสงหิ่งห้อยเล็กๆของเขาส่องสว่างไสวในความมืดมิด คุณตาหิ่งห้อยเห็นมะลิกำลังเศร้า ก็เลยกระซิบด้วยเสียงใจดีว่า ไม่ต้องห่วงนะมะลิ แสงจันทร์ก็มีพลังวิเศษเหมือนกัน มะลิแปลกใจ แสงจันทร์เหรอคะ มันจะทำให้หนูเบ่งบานได้ยังไงกันล่ะคะ คุณตาหิ่งห้อยยิ้มแล้วบอกว่า รออีกนิดหนึ่งนะ ไม่นานนักพระจันทร์กลมโตก็ลอยขึ้นมาบนท้องฟ้า แสงสีเงินนวลสาดส่องลงมาทั่วทั้งสวนอย่างอ่อนโยน มะลิรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แตกต่างจากแสงแดด มันเป็นความอบอุ่นที่อ่อนโยนและนุ่มนวล ทำให้มะลิรู้สึกสบายใจทีละน้อย ทีละน้อย กลีบดอกสีขาวบริสุทธิ์ของมะลิค่อยๆคลี่ออก เผยให้เห็นความงามที่ซ่อนอยู่ภายใน มะลิเบ่งบานเต็มที่แล้ว ดอกสีขาวนวลของมันเปล่งประกายภายใต้แสงจันทร์ และส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทั้งสวน มะลิมีความสุขมากที่ได้เบ่งบานในยามค่ำคืน มันขอบคุณคุณตาหิ่งห้อยและแสงจันทร์ที่ทำให้มันได้รู้ว่า แม้ในยามมืดก็ยังมีความงามที่ซ่อนอยู่